สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราอยู่กันที่เหมืองปิล็อกนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครั้งนี้เนี่ยพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยก็มาพักกันที่มัจิสุติงนะครับ ก็เป็นที่พักที่ผมแนะนำนะครับ ราคาไม่แพงย่อมเยามาก และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นที่พักที่อยู่ริมน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะนั่งตรงหน้าระเบียงของห้องพักนะครับ แล้วก็อยู่ริมน้ำลมโชยๆ มองวิวสวยๆนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่ามาที่นี่ก็อยู่แบบสบายๆ เย็นๆ ชิลๆ น่าจะดีกว่าครับ พี่เติ้ลครับเป็นไงบ้างครับเหมืองปิล็อก
ก็ หนทางก็ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่าพอมาถึงแล้วอะลงรถแล้วเนี่ยนั่งแล้วเนี่ย ลมครับแล้วก็บรรยากาศดูสบายๆมันเหมือน เหมาะสำหรับมาพักผ่อนจริงๆครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ กด sub หรือยังครับ กดไลค์หรือยังครับรีบๆนะครับผม กด sub ให้เพื่อนผมด้วยครับ ราคาห้องพักนะครับ ที่มาจิสุติงนะครับ ห้องละ1,200 บาทนะครับ
รวมอาหารเช้าด้วยป่ะครับ
รวมอาหารเช้าด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้อาหารเช้าเป็นไงใช่ไหม
สบายๆ พรุ่งนี้อาหารเช้า ใช่ครับ
เสียงดังๆหน่อยครับ
มาจิสุติงต้องมานะครับ
ไม่ใช่ครับเสียงดังให้เจ้าของรีสอร์ทรู้นะว่าอาหารต้องจัดให้ดีหน่อยนะครับ
อ๋อไม่ใช่
อยู่ด้านบนจะไม่ค่อยมีคนเดินผ่านนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งหน้าระเบียงห้องพักนะครับ อย่างห้องนี้ฮะก็จะเป็นเหมือน terrace ยื่นออกไปนะครับ ก็สามารถเที่ยวมองวิวบ่อน้ำได้เช่นกันนะครับ
Morning ครับผม อาหารเช้าของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มไก่นะครับ สบายๆเหมือนที่อยู่บ้านเลยครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดิน วนหมู่บ้านกัน
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะ อย่างเนี้ยปีล็อกการ์เด้นฮิลนะ
อืม อืม
ก็ดีนะเนี่ย มีแบบระเบียงอยู่ด้านหน้าเนาะแล้วก็มีโต๊ะม้าหินด้วย
ใช่ใช่
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้วิวสูงนะ ได้วิวต่ำปีล็อกต๊อกแต๊ก
อืม ต๊อกแต๊กโอเค
บ้านริมน้ำโฮมสเตย์ต๋อง หมู่บ้านต๋องนะครับ
อ๋อ เบอร์อยู่ในนี้นะครับ
ตอนนี้เขาปิดอยู่
จะมาก็ติดตามกันนะครับผม
เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะว่าที่พักเนี่ยมันมีสไตล์แบบไหนบ้างนะเผื่อเพื่อนคนไหนเขาแบบความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ปะแต่เนี่ยอะไรเนี่ยบ้านเคียงหมอกโอ้ ก็ สองห้องนี้ดีนะเนี่ยบ้านเคียงหมอก อยู่ด้านหน้ามีเตียงติดน้ำเลย
ว่างนะครับว่างนะครับ ว่าง
แต่ส่วนมากแบบบ้านที่นี่เขาจะเป็นแบบเป็นโครงเหล็กนะมาสร้างแบบทางเดินพาดไปพาดมา ตะวันโฮมสเตย์
มีเบอร์นะครับ
จริงๆเราไม่ต้องจองที่พักมาเลยนะเรามาเลือกเอาที่นี่ก็ได้นะ
เออจริง
คือถ้ามันเป็นช่วงไม่ใช่ high season นะเราก็มาเลือกเอา
จริงจริง เลือกได้เลย
มันก็แบบเราก็ชอบอันไหนเราก็เข้าพักเลย
เออจริงจริง
บางทีเราจองมาก่อนเพราะว่าอย่างตอนแรกที่ผมจะมาเนี่ยผมก็ ดูใน Agoda เงี้ย search หาใน Google เอาอ่ะมันก็มี choice เลือกค่อนข้างน้อยนะแต่เรามาที่นี่มันไม่ใช่
อืม
long weekend หรือว่าเป็นช่วง high season เนี่ยเราก็มาเดินเดินเดินแบบเราก็ walk in เอาก็ได้
ใช่ดูหลังนี้ครับ
เนี่ยหลังนี้ก็ดีนะ
นี่ก็ว่างด้วย
แบบมันมีระเบียงเล็กๆแต่มันน่าจะนอนแค่สองคนคือ
ใช่
คือที่พักที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะแบบไม่ได้เป็นแบบใหญ่มากก็จะเป็นแบบโฮมสเตย์ใช่เปล่าดังนั้นเนี่ยห้องที่แบบวิวสวยๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าของริมน้ำหรือชั้น2ที่อยู่ด้านหน้ามองเห็นริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีจำนวนห้องเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าตัวบ้านที่นี่จะเป็นทรงลึกใช่ไหมครับเขาก็จะสร้างห้องพักที่อยู่ริมน้ำได้ประมาณสัก2ห้อง4ห้อง6ห้องอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบที่พักแบบธรรมดา จะไม่มีเห็นระเบียงอะไรนะครับราคาก็จะถูกหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมาในช่วงที่ไม่ได้ High Season อ่ะผมแนะนำเลยให้มาเดินแบบผมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ค่อยๆเดินเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศนะแล้วเราก็จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าที่พักอันไหนถูกใจเพื่อนๆบ้างเผื่อครั้งหน้าเพื่อนมาจะได้มีโอกาสได้เลือกพักได้นะครับ
โอเค
ที่ชื่อ Love Pilok Homestay นะครับ
รถล็อกโฮมสเตย์นะครับ
ก็เข้าท่านะมี2ชั้นฮะมี2ชั้น
อืม
ได้มีแค่ริมน้ำนะฮะด้านหลัง ของริมน้ำก็จะเป็นถนนเล็กๆที่เอาไว้รถวิ่งด้านโดยรอบนะฮะก็จอดรถไม่ได้นะครับต้องไปจอดรถบริเวณด้านนอกแล้วก็เดินเข้ามา วันนี้ผมพามาดูที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ My Home นะฮะที่นี่ไม่ได้อยู่ริมน้ำนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยมันมองเห็นวิวเขาได้เลยนะครับห้องพักเนี่ยราคา 2,000 บาทแต่ห้องใหญ่มาก1ห้องเนี่ยพี่เขาบอกนอนได้2คนก็ได้3คนก็ได้4คนก็ได้นะครับ5คนก็ได้นะครับแต่ต้องจ่ายเอ็กซ์ตร้าเพิ่มนะครับ <laughs> เพราะว่า 2,000 เนี่ยนอนได้แค่2คนนะครับห้องนอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางฮะมีเตียง2เตียงเลยนะครับแล้วก็ด้านในเนี้ยเติ้ลครับเนี่ยฝั่งนี้ฮะเนี่ยผมชอบนี่มากฮะ
2,400 คน
มีโซฟาด้วยโซฟาก็เป็นแบบโอ้โหเป็นหนังไม้แบบทรงเก่านะฮะเป็นโซฟาแบบยุคสมัย sixty ฮะรุ่น sixty นะครับก็ ดูชิลไปอีกแบบนึงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งห้องพักนะครับที่เหมืองปิล็อกนะครับถ้ามาก็ลองมาพักที่นี่ดูนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องพักริมน้ำนะฮะเราพักแบบวิวเขาก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับสวยงามดีครับ พี่เจ้าของเขาพยายาม present ห้องนี้มากนะครับห้องนี้ก็เรียกว่าห้องกัปตันนะครับผมก็ดูแล้วมันก็ธรรมดานะไม่ได้มีอะไรนะแต่อ๋อร้องอ๋อนะฮะเพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่มี2ระเบียงระเบียงหน้ากับระเบียงหลังนะครับเอาไว้วิ่งไล่จับกัน เพื่อเปลี่ยนวิวฮะวิวฝั่งนี้มองเห็นเนินช้างศึกนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยมองเห็นหลังคาบ้านชาวบ้านเขานะครับ <laughs> ก็อยากจะดูวิวชาวบ้านหรืออยากดูวิวเขานะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูเขาช้างเผือก
ห้องนี้นะก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะที่
เขาบอกนี้
present นะแล้วก็เตียงนี่เป็นเตียงใหญ่
จะเป็นห้องกลมๆเมื่อกี้
king size 6ฟุตเลยนะครับนี่ฮะดูความนุ่ม
ที่เขาช้างเผือกเลย และสามารถนั่งดู
นี่เด้งได้ด้วยนะครับเด้ง
เด็ก
สวัสดีพี่เขาหน่อย
ได้ด้วย
ครับสวัสดีคร
พี่สวัสดีครับโอั้นี่นะครับเจ้าของนะครับ
บ เบอร์อะไรครับ เบอร์ถ้าจะติดต่อ จะมี ที่นี่อยู่ปีป้าย
จำไม่ได้เหรอจำไม่ได้เหรอบอกมาดิเบอร์อะไรแล้วเบอร์บอกเบอร์ก็
จำไม่ได้หรอกมีหลายเบอร์ เบอร์กันมอส
นี่นะครับ อย่าลืมนะครับเบอร์ติดต่อนะครับฮิวเฮาส์นะฮะไม่ต้องสงสัยฮะเพราะว่าที่นี่เจ้าของที่นี่นะครับเขามี2รีสอร์ทที่พักนะครับก็คือมี Hill House กับ My Home นะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่เขากำลังจะพาพวกเราไปดู Hill House นะฮะสองห้องเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือของ My Home นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู Hill House กัน บริเวณที่ผมนั่งอยู่ก็คือรีสอร์ท Hill House นะครับ Hill House นะฮะห้องที่เราอยู่นี่เขาเรียกว่า My Loft ใช่ไหมจัก
มีห้องน้ำในตัวทุกตัวพี่
ไม่ล็อกครับ
My Loft นะราคาเท่าไหร่ครับจัก
800 ถึง 1,500
800ถึง1,500พี่ก็บอกช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นช่วง high season ก็เต็มที่maximum อยู่แค่1,200รวมอาหารถ้าเป็นช่วง low season นะครับกุมภามีนาเนี่ยก็อยู่แค่800
แต่เช้านะครับ
บาทนะครับ
800 1,000
คนละ
ถูกมาก
400 ถูกมากนะจักเนอะ
ๆ ครับ
นะ
มีอาหารเช้าครับ
ลมปะทะตลอดลมเย็นสบาย
แล้วก
มองเห็นเขาช้างเผือก
็ มองเห็นเขาช้างเผือกนะฮะด้านล่างนะฮะเต้นแผนกล้องหน่อยสิครับ
สนามฟุตบอล
นั่นครับสนามฟุตบอลเลยนะครับ พี่เขาบอกว่าในช่วงบางฤดูกาลก็จะมีการมาแข่งขันฟุตบอลที่นี่นะครับ ห้องเนี้ยก็เป็นห้องที่แบบ ที่คนอยากมาพักมาก เพราะว่าได้ดูวิว นักฟุตบอลเขาเตะแข่งขันกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ห้อง
ไม่หรอก
My Loft
My Loft ครับ พี่ครับแล้วถ้าเกิดเรามาสี่คนตรงนี้มันทะลุกันได้เหรอพี่
ได้
เอ้ย
นอนสองคนแต่ถ้าว่าผู้ชายมาด้วยกันเนี่ยก็จะแยกผ้าห่มให้คนละผืนคนละผืน
อ๋อ
โอ
เลย
อ๋อ
้
แต่ถ้าไปแบบคู่รักมาด้วยกันก็ผืนเดียวก็พอ
ครับ ครับ
ไม่ทันละ
ถ้าหนาวก็เพิ่มให้อีก
ครับ
ไม่ทันละ
แล้วห้องนี้คือเราทะลุกัน
ใช่คอนเน็ก
แล้วห้องนั้นคือห้องอะไรพี่
เหมือนกัน
My Loft เหมือนกันเหรอ Loft สอง
เหมือนเราเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือแบบคนไหนที่มากันแบบสี่คนนะครับ
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยได้หรือว่าเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
ครอบครัวสี่คนแล้วก็แบบ จอง connecting room นะฮะ
อ่า
ไม่ได้ connect กันข้างในนะฮะ เรา connect กันหน้าระเบียง ใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่
แล้วก็เดินแบบชิลๆสบายๆนะ จริงๆก็ ดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดมาสองคนตรงนี้เขาจะปิดกั้นความเป็นส่วนตัวให้เราได้
ใช่แล้วก็มาอย่างนี้
นะครับแต่กลางคืนแบบเสียงดังไม่ได้ใช่ไหมพี่
ส่วนตัว ได้ห้ามเกิน 4 ทุ่ม
ได้เหรอ 4 ทุ่มเหรอ อย่างนี้เราจะทำธุรกิจอะไรก็ต้องให้เสร็จ4 ทุ่ม
ไม่ได้ได้แล้วแต่ให้เงียบๆ <laughs> เราแบบว่าห้ามให้ ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
แบบตะโกนแหกปากไม่ได้เราคุยกันอย่างเงี้ยนั่งกินเหล้าอย่างเงี้ย
อ้าว เหรอ เอาบางคนเสียงดังอ่ะพี่
ฮะเสียงดังเหรอ
โออาได้ไหมพี่โออา
ไล่ออกเลย
ไล่ออกเลย
โออา
ไปคืนเงินให้ไป
โอ้โห
หาที่อื่นเลย
นี่นะครับ ถ้าใครต้องการรักสงบนะฮะ
เราเล่น
ที่นี่นะครับ Hill House นะครับ ห้อง My Loft นะฮะ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนวัฒน์ครับ
พี่ธนวัฒน์ฮะ เบอร์ที่เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะฮะ ติดต่อพี่ธนวัฒน์ได้เลยนะครับ
ไอ้ ไม่ใช่น้องชายรับ
อ่ะ
น้องชายน้อง
อ้าว แล้วพี่ทำงานหน้าที่อะไรครับ
ทำความสะอาด
อืม
แหมพี่ก็ถ่อมตัวนะฮะพี่ธนวัฒน์ที่ถ่อม
เนี่ย
ตัวมากๆเลยครับ
ผมรับเพจไม่ค่อยเป็นส่งรูปไม่ค่อยเป็นส่วนใหญ่ก็ ทำความสะอาดทำอะไรให้เก็บยกของอะไรเงี้ยขับรถอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเจ้าของตัวจริงฮะอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ โอเคพี่เดี๋ยวดูพาดูห้องอื่นอีกไหมพี่
มี
มีเหรอฮะพอแล้วมั้งครับผมเหนื่อยแล้วพี่
ข้างล่างมีแล้วก็เดินลงไป
ตังค์ก็ไม่ได้เมื่อวานก็เสียค่ารถคนละ70 บาทวันนี้ยังผมมาทำงานอีกดูสิ
ไหนๆก็มาให้ทั่ว
อ๋อ
นี่ฮิวเฮาส์อันนี้ห้องใหญ่ระเบียงกว้างกว่านี้
ห้องใหญ่ระเบียงกว้าง
อ้าวเรื่องจริง
อาจจะไปดูป่ะล่ะพี่
ไปป่ะล่ะพี่
ไป
ไป
โอเคครับพี่เขาบอกว่าเขาจะพาเราไปดูพูลวิลล่านะครับเป็นวิลล่าโกดัง warehouse นะครับส่วนตัวนะฮะที่ปกติแล้วอยู่แถวๆหัวหินปรานบุรีก็จะเป็นพูลวิลล่านะฮะแต่ที่นี่เขาเรียกว่า warehouse นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงงานของที่เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ
warehouse จะมีข้างบนเป็นชั้นลอยห้องนอนข้างล่างอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องโถง
เหรอแล้วเมื่อกี้บอกเอาไว้เล่นอะไรนะพี่
ฮะ
เอาไว้เล่นอะไรนะพี่
เป็นจ้ำจี้มะเขือปอแปะ
อะไรพี่
ห้องอะไรครับพี่
ห้อง warehouse
warehouse หรือที่เราเรียกภาษาบ้านๆว่าโกดังนะครับ โอ้โหห้อง warehouse
ว่า
อันนี้ห้องละ2,500เนี่ย
นี่ห้อง2,500
หลังหนึ่ง
แพงไปป่ะพี่
ไม่แพงหรอกถูกแล้ว
2,500อะไรพี่เมื่อกี้
3,000
เมื่อกี้1,200อยู่เลย
อันนี้ห้องสองคน
โอ้มันนอนสี่คนได้ไหมเหรอพี่
ฮะ
สี่คนไม่เหรอ
อัดก็คิดบวก
อันนี้ก็
ไม่ต้องแออัด
ห้อง มันใหญ่ไงแต่เปลี่ยนเป็น1,200ได้ไหมพี่ห้องเนี้ย
แล้วแต่ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ ไหนเมื่อกี้บอกแล้วแต่
อันนี้ของ ลูกพี่น้องอีกคนหนึ่งแต่ผมก็ดูแลให้กันอยู่
อ๋อ นั่นแหละ
ไม่ได้
รู้จักกัน
ไม่ได้รู้จักกันตัวดีเลยอ่ะ
1,200 1,500
ไม่ได้
1,500
ค่าทำความสะอาดก็ยังไม่พอเลยเนี่ยตามหลังเนี่ยตายเลย
ตกลงเท่าไหร่พี่ตกลงเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้2,500
2,500ลดได้ไหมพี่
ลดไม่ได้แล้ว
โลอ่ะช่วงโลอ่ะ
โอ้มีอาหารเช้าพี่จะเอาอะไรมีที่จอดรถ
โลอ่ะช่วงโล
โลก็นั่นแหละ
2,500แล้วช่วงไฮพี่
2,500 ช่วงไฮก็3,000
คือถ้าเรา contact ไอ้เบอร์เมื่อกี้ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยฮะเหมือนแบบเราซื้อหนึ่งได้ถึง 4 เลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาเหมือน family ธุรกิจ family ครอบครัวนะเขามีรีสอร์ทสี่ที่อะเมื่อกี้ผมพูดผิดไม่ใช่แค่สองสี่เลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งของครอบครัวพี่นะครับ Love Loft นะครับ ก็ตรงนี้เท่าที่ดูก็มีประมาณสัก 8-10 ห้องนะครับ
Green House
ฮะ Love Loft
Green House
Green House
Warehouse
Warehouse โอ้โห แบบเป็น
House
U House นะครับ ก็เป็นธุรกิจครอบครัวขนาดใหญ่นะฮะ เบอร์ contact เดียวนะฮะ มา 1 ได้ 4 one in four ใช่ไหมพี่ไอ้ยไม่ใช่เด็ก two in one เอ้ยไม่ใช่ four in one นะมา 4 ได้1เอ้ยไม่ใช่มา 1 ได้ 4
ตอนกลางคืนมีไฟป่ะพี่
มีครับ ให้แค่4 ทุ่มถ้าว่าไฟหมู่บ้านดับ
แล้วหลังจากนั้นนะพี่
ไม่มี
เอ้าพี่บอกพี่มีปั๊ม
ตี 5:30เพราะว่ามันเขาไม่ให้เสียงดังเกิน4 ทุ่มทั้งหมู่บ้านมันเป็นกฎ
ไปตัดทิ้งตัดทิ้ง
เหมือนกันหมด
นี่นะครับ รีสอร์ทที่นี่นะครับ มีเครื่องปั่นไฟใช้เองเลยนะครับ ไม่ต้องง้อของหลวงนะครับ นี่ครับ คือพูดง่ายๆว่ากลางคืนคือมีไฟใช้ใช่ไหมพี่
ใช่
ถึง4 ทุ่มครึ่งนะครับ
ทุ่มครึ่ง
พี่ครับตอนช่วงเช้าเนี่ยมีอาหารเช้าเป็นอะไรบ้างครับพี่
เป็นข้าวต้มทรงเครื่องแบบมีเห็ดหอมหมูสับ
อ๋อ
แล้วก็มีไข่กระทะให้คนละชุด
โอ้
ข้าวต้มนี่กินไม่อั้น
กินไม่อั้น
กินให้อิ่ม
ไข่ก็ไม่อั้นเลย
ไข่ให้แค่
เอาชุดเดียว
ชุดเดียว
อ๋อก็เพียงพอแล้วเนาะแล้วมีกาแฟป่ะพี่
มีกาแฟมีขนมให้กิน
มีกาแฟ อ๋อขนมเป็นอะไรพี่
ขนมไอ้แบบพม่า
อ๋อ
ไอ้ข้าวโพดหรือว่าแบบโยโสพม่า
อ๋อโหน่ากินมากเลยพี่น่ากินนะครับ
แล้วมีขนมแบบนม
ถ้าอยากกินอย่างอื่นเพิ่มได้ไหมพี่
ไม่มีเลยพี่มีแค่นี้แหละ
โหพี่ไม่รับมุกหน่อยเว้ยเพิ่มได้อย่างเงี้ยเก็บตังค์อะไรเงี้ย
เออมันก็ได้อยู่ แต่วันนี้ก็เกรงใจวันนี้ก็แล้วแต่ต้องดูว่าคนเยอะหรือเปล่า ถ้าคนเยอะเราก็ให้ไปก่อน
อ๋อถ้าคนน้อยยังพอดูแลได้ใช่ไหม
ได้อยู่ให้ได้อยู่ให้ฟรีได้
ดูแลดีได้ครับ คนนี้ดูแลดีนะครับถ้าเกิดมาที่ฮิวเฮาส์นะครับ ติดต่อพี่คนนี้เลยนะครับ